ช็อตที่หนึ่งนะครับผมเราทำท่าเดินเข้ามา แล้วยกนิ้ว กดไลค์ให้ท่านผู้ชมนะครับผม คือเราจะทำกดไลค์ช็อตที่สอง เข้ามาใกล้ๆกล้องนะครับแล้วยกนิ้ว ทำท่ากดไลค์เหมือนเดิมนะครับผม เริ่มตัดต่อกันเลยนะครับตัดส่วนที่ไม่เอาออกกันเลยนะครับผม อ่าคือผมจะตัดเอาส่วนที่ ช่วงยกนิ้วกดไลค์นะครับ เราจะได้สองช็อตแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับติ๊กที่ช็อตที่สองนะครับเลื่อนหาคำสั่ง Overlay นะครับผม อ่าเราจะเอาลงมา ด้านล่างนะครับแล้วเลื่อนหาคำสั่งลบ บี จี นะครับผม เลือกการลบแบบกำหนดเอง อ่าเราจะทำการลบ แบบกำหนดเอง เสร็จกดถูกไปเลยนะครับผม ระบบจะทำการลบ อ่าเราจะได้นิ้วมือแบบนี้มานะครับ ทำการลบเสร็จนะครับผมเลื่อนมาให้ตรงกับจังหวะที่เรายื่นนิ้วนะครับ หลังจากลบเสร็จนะครับให้เราเลื่อน โอเวอร์เลย์ภาพซ้อนมาให้ตรงกับจังหวะที่เรายกนิ้วโป้งนะครับผม ให้ทำการ ย่อ ภาพเข้าไปนะครับผม อ่าย่อเข้าไปให้ เท่ากันกับฝ่ามือเรานะครับ ถ้าย่อไม่ได้ให้มา ที่พื้นฐานนะครับผม อ่าเลื่อนมาตรงที่พื้นฐานนะครับ กดเข้าไป สังเกตดูจะมีการปรับขนาดนะครับ ติ๊กเข้าไปเราก็แค่ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ แบบนี้ถ้าเราลดลงมือเราก็จะลงตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งบนล่างนะครับผม ตัวนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แกน x แกน y เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับลองเล่นดูนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับ ติ๊กที่ปุ่ม คีย์เวิร์ดนะครับผม แล้วเราทำการเลื่อนไม้สุดนะครับ ย่อเข้านะครับผมให้พอดีแล้วทำการขยายนิ้วออกให้สุดเลยนะครับผม แล้วเลื่อนไปด้านหน้าอีกนะครับผมอ้าว แล้วทำการย่อเข้านะครับผมย่อเข้า อ่าย่อเข้าให้เล็กเท่ามือเรานะครับผม เลื่อนเข้านะครับผมเลื่อนเข้าให้พอดีกับ มือเราเลยนะครับ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วทดลองเล่นดูนะครับ เราก็เดินมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ให้เลยอ่า ยกนิ้วขึ้นมากดไลค์ให้ โตๆเลยครับ ทะลุมาหน้ากล้องเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม แล้วทำการใส่เสียงประกอบแล้วส่งออกนำไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆนะครับ